มาถึงแล้วครับผม นี่ฮะจอดเรียงรายไว้ตั้งหลายคันนะฮะรถเยอะเกิน ไม่มีที่เก็บอยากขายครับ เนี่ย จอดเรียงแถวไว้เลยครับผมเนาะ สวัสดีครับ โอ้นี่ครับมาเจอแล้วเนาะสวัสดีครับนี่ฮะ เจ้าของบ้านนี่กวาดบ้านเองเลยครับ สุดยอดมาครับนี่ครับ เจ้าของกิจการเจ้าของบริษัท ปลอมตัวมาครับ
ต้องทำให้เขาดูครับ
ต้องทำให้เขาดูทำให้เมียดู
อ๋อ
<laughs> บอไม่กล้าพูดคำนี้ครับ วันนี้เราจะมานำเสนอครับเนาะมีรถสวยๆรถบ้านแท้ๆครับนี่ฮะไม่แท้ยังไงครับจอดใต้ถุนบ้านหรือจอดที่โรงรถอย่างนี้ต้องเป็นรถบ้านแท้เนาะ
รถบ้านของแท้ครับ
ของแท้แน่นอนนะพี่เนาะ
ของแท้แน่นอน
อันนี้ครับพี่ทองพูนเจ้าของบริษัท
เออสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
นี่ฮะรูปหล่อครับผมนี่ฮะ <laughs> เอาพี่จะขายคันไหนก่อน
เอาเอาคันนี้ดีก่อน
ครับคันนี้ก่อนเนาะ
ฮะ
คันนี้คันนี้ก่อน
เอาคันนี้ก่อนนะฮะชมชมชม
นี่ฮะของแท้แน่นอน
เออ
ยิ่งกว่ารถบ้านนะครับ รถข้างบ้านครับเนี่ย
เอออันนี้รถข้างบ้าน
พวกเราสายฮาครับผม
เนี่ยรถข้างบ้านเราก็ขาย
รถข้างบ้านเราก็ขายเนี่ย
เออชมชมชม
คัมรี่คัมรี่คันนี้ครับ ทะเบียนกรุงเทพครับแต่เป็นคน สุรินทร์ครับ
สุรินทร์สุรินทร์
แต่ว่าเขาอยากได้เป็นทะเบียนกรุงเทพเนาะ
เออ
เนี่ยสอง
มันจะเท่เท่
อ่าคัมรี่ตัวนี้ สวยๆครับ
ตัวเอเตโมตัวแต่ง
ตัว ตัวแต่งใช่ไหมเนาะ
ใช่ตัวตัวท็อปรุ่นท็อป
เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเอติโม
เอติโม
เอติโมครับตัวนี้เนาะ
รุ่นนี้ป้ายแดงมันล้านห้าแสน
ตัวนี้ โอ
ห้าหมื่นบ่
้ คันนี้ซื้อมาล้านห้าแสน
ล้านห้าแสนห้าหมื่นป้ายแดงเนาะ
โอ้โหป้ายแดงครับตอนนี้ป้ายขาวแล้วเนาะ
เออแล้วนี่ป้ายขาวแล้ว
นี่ฮะสภาพครับให้ดูด้านหลังครับ
รถใช้งานจริง
เคยไปชนเขาไหมหรือว่าเขาชนไหมเราไหม
เขาไม่ไม่กล้ามาเฉียวแล้วไม่ไม่กล้ามาชน
<laughs> ไม่กล้ามาเฉียวชนเนี่ย นี่ฮะ รถสวยครับรถสภาพดีมากๆครับเจ้าของใช้เองเนาะ
เออ
ใช้เองขับเองไม่มีได้จ้างใครขับ
เอง โอ้ย
<laughs> นี่ฮะพวกเราก็ทำคลิปแบบสายฮาทำคลิปแบบบ้านๆให้เห็นบรรยากาศของจริงเลยว่าเป็นยังไง
เออ เนี่ย เราก็ใช้แบบ ชีวิตจริงนี่เตรียมไปเดินทางนะครับ
อ่าเดินทาง
มี อะไรเต็นท์เต็นท์นอน
อืมที่นอนเนาะเพื่อ
ครับ แล้วก็เข้า
ไปขายของเพื่อไปเที่ยว
เข้าป่าไปหาหน่อไม้มา
อ๋อนี่ฮะ
ครับหน่อไม้หน่อยเออเออ
รถบ้านของแท้ไม่ต้องเก็บของออกครับไม่ต้องอายเรามาขายรถ
ใช่ เออ เรามา
เรามานำเสนอรถที่อ่าเจ้าของ จะเปลี่ยนใหม่
ผม
เห็นในแผนแผนว่าจะซื้อ
มัน
บี เอ็ม ก็เลยจะปล่อยคันนี้ครับ
มัน เห็นเห็นน้องๆเขาขับเราก็ยอมไม่ได้
อ่านี่ฮะ เจ้าของจะเปลี่ยนเป็น บี เอ็ม ก็จะขายคัมรี่คันนี้ออก
เออ
ครับ หมู่เฮาก็มาบอกกันฟังนะครับเนาะนี่ให้ดูภายในครับเนาะ
เยี่ยมเยี่ยมชมรถใช้งานจริงวิ่งทุกวัน
เยี่ยมชมเยี่ยมชมนี่ฮะเพราะว่าท่านใดที่หารถ
อืม
บ้านแท้ๆยิ่งกว่าแท้ครับผมของแท้แน่นอนครับ อ่า <laughs> ไปซักผ้า
อ๋อบอกให้ซักผ้าด้วย
ฟ้าติดตัวกับนี่รถบ้านของแท้พ่อบ้านของแท้ครับ นี่ฮะ
เปิดน้ำใส่เนาะ
โอ้เนี่ยภายใน สะกดคำว่าสะอาดไม่เจอครับตรงนี้
ของแท้
ของแท้แน่นอนครับเนี่ย
จะถามความสะอาดเลย
โอ้สวยงามครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจมาสตาร์ทให้
โอ้เบาะเบอะยังดีมากเลยครับสภาพยังดีมากเลย เพราะว่ารถท่านใช้เอง สภาพยังกริบเลยครับ ตัวนี้ ป้ายแดงล้านห้าแสนห้าหมื่นครับ คันนี้ถือว่าสวยว่าแจ่ม ท่านใดที่ได้ไปท่านใดที่ชอบคัมบรีนี่ ท่านใดที่ ต้องการเอาไปใช้
รถหรูมีระดับ
รถหรูมีระดับครับระดับ เกรดพรีเมียมครับคัมบรีครับคันนี้ คันนี้ไม่ได้ติดแก๊สครับผมใช้ไม่ติดแก๊สครับ
ไม่ได้กิดเปลี่ยนยางใหม่ครับ
เราไม่ติด เนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนยางใหม่ยางใหม่
ยางก็ใหม่ครับผมเนาะเจ้าของ present อยากขายแห้งครับผม
ใช่ยางใหม่ยางใหม่ เอออยากขายคือคือคนซื้อไปนะซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อม
นี่ฮะอยากขาย อ่า ใช่
ครับแต่ถ้าซื้อไปซ่อมไปซื้อที่อื่น
อ่าถ้าซื้อเต็นท์นี่ราคานี้ไม่ได้
<laughs> ไม่ไม่ได้
อ่ามีการเฉี่ยวชนมีทำตรงนี้เอาไว้แล้วว่าพาดพิงถึงเต็นท์ครับแต่ว่า
ไม่ไม่ ไม่ไม่มีไม่มี
พูดถึง
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงที่เราอ่านำมาเสนอเลยเนาะ
อันนี้คือคือคือ ใช้เอง
ใช้เอง
ไม่มีเฉียวไม่มีชนแต่ว่าเรา
ไม่มีเฉียวไม่มีชน
เออเราเก็บสีแมลงให้ที่ข้างล่าง
อ๋อนี่ที่เราเก็บเล็กๆน้อยๆ
อ่าคือคือเก็บเก็บสีที่มัน
ไม่เคย มีอุบัติเหตุอะไรครับผมร้ายแรงหรืออะไรไม่มีครับผม
อ่าโอเคโอเคไม่ไม่มีไม่มี
แค่หมามาสะกิดเล็กๆน้อยๆเป็นรอยขีดข่วนเราก็จัดให้ใหม่
ใช่แต่ว่าดูสภาพเครื่องก็คงเดิม
อันนี้คือไม่ล้างเลยครับจะขายแบบไม่ไม่ล้างเลย
ผมไม่ไม่ต้องล้างครับใช่ให้เจ้าของใหม่เอาไปล้างเราเอง
ไม่ต้องล้างเราอยากขายเนาะ นี่ครับเครื่อง วี วี ที ไอ หนึ่ง สิบหก วี เนาะ
สิบหกสิบหกวาล์ว
ตัวนี้เป็นเครื่องสองพัน
สองพันสิบหกวาล์ว
สองพันสิบหก วาล์วครับ สิบหก วี ก็ว่างั้นนะอ่านตามตัวเลขไปพี่เนาะ
อืมอืม
รถบ้านแท้ๆ ถ้าใครได้ไปนี่ครับถือว่าโชคดีเนาะ เราเพิ่งทำคลิปลงเป็นคลิปแรกครับนะฮะวันนี้ทำคลิปแรกเลย อ่า
ฟังเสียงเครื่องหน่อยไหมฟังเสียงเครื่องหน่อยไหม
อ่าต้องฟังครับมาแล้วต้องฟังครับถ้า
ฟังเสียงเครื่อง
ช้านี่อดแน่นอนเนาะ
อืมขาอดเนี่ย
ได้ของดีฮะดูเจ้าของบ้านยังไม่อาบน้ำเลยครับ
ใช่ใช่ ยังครับ
อ่ะฟังเสียงหนะครับ โอ้ ดีไม่ดีจะโดนผมซื้อไปแล้วครับในคันนี้ อ่ะ โอ้ชอบนะพี่สวยผมชอบเลยนะ
ซื้อ ซื้อซื้อไปใช้ไม่ไม่ผิดหวัง
ตัวนี้นี่คือเราเราความใฝ่ฝันของเราเลยครับผม คัมรี่นี่ใครมี ไม่ต้องห่วงครับเนาะคัมรี่ใครมีนี่หล่อแน่นอน รถใช้ดี ซื้อไปให้ลูกชายครับป่ะพี่
อัตราการ อ่า
เนาะ ขายพี่อุทิม
คือ เออ
แล้วก็ซื้อคันนี้ไปให้ลูกชายครับ
แอนราคาย่อมเยาใช่ไหม
มัน มันหล่อกว่าด้วยไง
มันหลอกกว่า
แล้วก็คุณภาพดีกว่าเยอะ
ไม่คือที่เท่าเท่าเท่าที่ขี่ไปกรุงเทพมาเมื่อเมื่อสามสี่วันนี้นะ
อืม อืม
คือเราวิ่งร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบพอๆกับรถ
อืม
ทั่วไปวิ่งร้อยสิบ
อ่าใช่
แล้วอัตราการกินน้ำมันที่ test อยู่ที่วิ่งร้อยห้าสิบนี่มันจะขึ้นที่ สิบสามจุดเก้ากิโลเมตร
อืม
ต่อลิตรมันขึ้นมาสิบสามจุดสี่สิบสองสิบสาม
อ๋อ อัตรา
ก็ถือว่าเราเราประหยัด save รุ่นใหญ่เงี้ยอืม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 
save ครับผม
แต่ถ้ามันเวลามันรถติดรถอะไรมันจะมันจะกินน้ำมันอยู่ที่สิบสองกิโลเมตรแต่ถ้าเราวิ่งยาวๆร้อยสามร้อยสี่
นี่ไง อื ม
แต่จะไม่รู้นะที่ไปกรุงเทพมาเมื่อไม่กี่วันอาจจะมีใบสั่งตามมาเพราะว่า
อาจจะมีใบสั่งครับเพราะขับแรงขับเร็ว
<laughs> เขาอาจจะดูแลความปลอดภัย
อ่ะ ไปเครื่องเครื่องนะครับเครื่องนิ่งกึ๊บครับหาไม่มีครับผมในเต็นท์ในเต็นท์เราไม่ได้ทำครับตัวนี้เราทำมาเราขาย ไม่ได้ผ่านใครเนาะ
อันนี้ก็
พี่เขาบอกว่าอยากขายก็เลยมาทำคลิปลงให้
เออยางยางปัดน้ำฝนตั้งแต่ซื้อมาแปดปี
แปดปี
เพิ่งจะเปลี่ยนน้องก็บอกว่า
อ่ะคันนี้แปดปีนะ
เจ็ดปีแล้วมั้งเจ็ดปีหกเจ็ดปี
มันคือ ยังใหม่อยู่นะพี่
ประมาณยังยังยังไม่ถึงแปดปีเขาก็ว่าไป้
โอ นี่ครับ
เออ มันใช้คุ้มถือว่าถึงมันจะแพงแต่ว่ามันก็คุ้ม
คุ้มคุ้มเนาะ
แต่คือคือที่ที่รถใหญ่อย่างเงี้ยเรา
นะ
ดูเหมือนมันเขาบอกว่ามัน มันมันมันกินน้ำมัน
อ่า
แต่เวลาเราใช้รู้สึกว่ามันมันมันปลอดภัย
ปลอดภัยเนาะ
ไอ้ช่วงที่เราจังหวะแซงเนี่ยเรากดปื๊ด
พี่รถหรูรถหรูรถหรูมันต่างกันครับรถพรีเมียมเนาะ
มันมันก็คุ้ม อืม
ราคาป้ายแดงอยู่ล้านห้าแสนห้าหมื่นครับแล้วก็ภาษีก็
สีเดิมเดิมสีเดิมเดิมสีเดิมเดิม
อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเพิ่งต่อไปแบบแมปครับผมภาษีมีนาหกหกครับผม
สีไม่หัก ยางใหม่ยาง
ยางใหม่ยางใหม่พร้อมโอนครับพร้อมจบครับคันนี้พร้อมจบ
ยางให้ยางยัง พร้อมโอนพร้อมโอน
พร้อมโอนพร้อมจบคันนี้สวยกึบครับรอบคันนี้ไม่มีรอยตำหนิเลยครับเพราะว่าเจ้าของเก็บงานมาแล้ว เก็บรอยเพราะว่าเจ้าของเป็นคนสะอาดเนาะ
เอากัดสีอย่างเดียว
อ่ารอขัดสีอย่างเดียวเอาไปนี่คือรอเลยครับผม คันนี้ตัดใจขายครับเพราะว่าต้องการจะซื้อ บี เอ็ม ครับเปลี่ยนใหม่เนาะ อ่ะอยากขี่รถยุโรปดูมั่งนะว่างั้น
ลองดูลองดู
อืม
เออมีมี
ใช้มานานแล้วอยากเปลี่ยนรสชาติครับเนาะ
เรามีให้เลือก
เปลี่ยนได้แต่รถครับอย่างอื่นเปลี่ยนไม่ได้นะครับผมพี่น้อง
ใช่เรามีให้เลือกหลายคันหรือถ้า
โอ้
ถ้าไม่ชอบเอ่อเก๋ง
นี่ อืม
ซีดาน ระดับผู้บริหารแล้วก็
ก็ต้องมีคันอื่นต่อเดี๋ยวเอาจบคันนี้ก่อนพี่เนาะ
มี เออ
ให้เพื่อนๆได้ดูคันนี้ก่อนถ้าท่านใดที่ชอบ
ลองดูลองดู เออ
ก็ราคายังไม่ได้คุยกันเป็นจริงเป็นจังเลยครับอย่าพูดถูกนะพี่เดี๋ยวมันจะพูดผิดพูดกลับไปไม่ได้นะมันอยู่ในเครื่องแล้ว
เออ
ดูคลิปเราทำดิทำแบบแปลกๆนี่ครับของดี ผมว่าราคาไม่แพงพี่คงมีในใจครับผมยังไม่ได้คุยกันเลยเมื่อกี้ คุยกันตอนเช้าก็ขับรถมาเลยก็ยังไม่ถามราคาที่จริงต้องถามก่อนก่อนเตรียมมันก่อนเนาะแต่เรายังไม่ได้เตรียมเลย
เออนี่ไอ้นี่เราไม่ต้องเตรียม <laughs> ยังไม่ได้
นี่ครับสไตล์การทำคลิปพวกเราก็จะประมาณนี้ครับเนาะเอาตรงๆไปตรงมา เราไม่ได้ทำคลิปเพื่อที่จะขายเอากำไรมากมายเราทำคลิปเพื่อที่จะให้นำเสนอรถของเราแล้วก็ผ่านสื่อเพื่อที่จะ สื่อตรงไปหาคนซื้อเลยคนที่ซื้อใช้เลยครับเนาะ
ขอให้ให้คนซื้อไปใช้เกิด
ท่านใดที่ชื่นชอบ อ่า
เกิดความคุ้มค่า
ใช่แล้วเราเสียดายเนาะ
เสียดาย
ใจเรามีความสุข
ไม่มันมันมีความสุข
ใจเราจะมีความสุขถ้าให้คนเอาไปให้คนเราได้ใช้เขาไปแล้วถูกใจก็มีความสุขเนาะได้บุญนำ
เออ แมน
อ่าเขาก็ไม่ได้ว่าขายแพง
แต่รู้สึกว่าบางทีมันก็ทั้งชีวิตที่เราสร้างมา
ใช่แล้วทีนี้
เออแต่ว่าเราก็จำเป็นคืออยากอยากขยับขึ้นไปอีกนิดนึง
อ่าใช่อยากขยับตัวขึ้นเป็นขับรถยุโรปบ้างแล้วพี่เนาะอ่าแมนแมนอะไรตัดใจขายตัดใจขาย
ของชีวิตอย่างเงี้ย อืม แมนแมนแมนไทยสีหู
เพราะว่าเราต้องการอ่าสิ่งอื่นเข้ามาทดแทนตรงนี้เนาะ
เออเพื่อวิถีชีวิตเพื่อลองลองสัมผัสดู
อ่า เอามาดู แต่ว่าคันนี้ผมผมชอบครับ
เนี่ย
ใจผมนี่ชอบครับ ถ้าพูดถึงนี่ ซื้อไปให้ลูกชายใช้ก็ยังอังโอเคมากพี่เนาะ
โอ้คุ้ม
หล่อเกินเนาะมันจะเกินไปไหม
มันจะเกินหน้าผอในโรงเรียนเลย
แมนมันจะเกินหน้าพอครับคันนี้ใครได้ไปนี่ไม่พลาดแน่นอนเนาะ ผมก็ถือว่า
มันจะเกินหน้าผอครับ
โอ้ ชอบชอบรถสภาพอย่างนี้หาไม่ได้ครับเป็นรถบ้านแท้ๆครับเนี่ยจอดข้างบ้านเลยครับพี่น้อง
อืมจอดข้างบ้านไม่ใช่รถบ้าน
<laughs> ของแท้แน่นอนครับคันอื่นจอดข้างนอกครับเมื่อกี้ครับที่เห็นในคลิปเนาะแต่ว่ารถ
เออใช่นู่นไอ้ไอ้ไอ้นู่นจอด
รถส่วนตัวจอดตรงนี้ครับเนาะ
จอดจอด จอดหน้าโรงงานครับอืม
อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยวก็ราคายังไม่บอกจะไปบอกเดี๋ยวจะไปเขียนไว้ในบนคลิปครับหน้าคลิปแล้วกันเนาะ
ชอบ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจแล้วก็ถือบัตรประชาชนมาเลย
อ่าตุก เออ ก็ถือเงินมาเลยอ่าพร้อมโอนนะพี่เนาะ
โอนเลยครับ <laughs> พร้อมโอนพร้อมโอน
ทะเบียนเล่มพร้อมพร้อมโอนมาได้เลยครับเนี่ย
อืม มาได้เลยครับ
ติดต่อมาได้เลยใต้คลิปเขาได้ครับผมเนาะ
อืม
พวกเราขายกันจะจะขายกันเห็นขายกันแบบอ่าไม่ได้ล้างขายกันใต้ถุนบ้านเลยครับผมเนาะ
อืม
นี่รถบ้านของแท้ครับแท้จริงๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับสวัสดีครับ